อ้าว ทดสอบกล้องแว่นตา Full HD หนึ่งพันแปดสิบ P กับบรรยากาศริมทะเลตอนสายๆ นะ มาดูกัน คุณภาพของกล้องตัวนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตรงนู้นที่เห็นลิบๆนั่นก็คือเขาตะเกียบนะ น้ำใสไหลเย็น เห็นมะหมา มะหมาเพียบ นะครับ ใครมีโอกาสมาเที่ยว หัวหินก็แวะมาได้ตรงนี้เขาเรียกว่า เอ่อ หัวถนนซอยยี่สิบสามนะ ตรงเข้ามาเรื่อยๆ ก็จะมีมหาวิทยาลัยอยู่ ที่หนึ่ง แล้วก็จะมีน้องหมาอย่างเงี้ยนะ ถ้าใคร อยากทำบุญร่วมเลี้ยงน้องหมาก็เอาอาหารมาเลี้ยงได้นะครับ
ไปกินนู่นไม่มีแล้วไปกินกัน เดี๋ยวจะเก็บชามกันเดี๋ยวหมด มัน